สวัสดีครับได้เวลาลุยข่าวร้อนกับผมบัญชาแข็งขันครับวันนี้มีประเด็นทางการเมืองที่น่าสนใจครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรครับออกมายอมรับครับว่าได้มีการนำรายชื่อการปรับคณะรัฐมนตรี 22 ตำแหน่งนำขึ้นโปรดเกล้าแล้วนะครับซึ่งขณะนี้ก็รออยู่ในระหว่างว่าจะมีการโปรดเกล้าลงมาเมื่อไหร่นะครับหลายคนเองก็ใจจดใจจ่อนะครับว่าโฉมหน้าของครม.ยิ่งลักษณ์ชุดที่ 3จะมีหน้าตาอย่างไรนะครับวันนี้ก็เลยเชิญชวนคุณผู้ชมได้ร่วมพูดคุยข่าวกับลุยข่าวร้อนผ่านช่องทาง Twitter นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นโดยสามารถติดแท็กคำว่าปรับครม.เข้ามาได้นะครับแล้วก็ช่วงท้ายรายการเช่นเคยครับคุณเทพกิจก็จะมาสรุปความคิดเห็นของคุณผู้ชมให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีความคิดเห็นต่อเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้มีข่าวครับว่ามีการปรับกว่า 10 กระทรวงแล้วก็มีการโยกย้ายถึง 13 คนนะครับแล้วก็มีการสลับเก้าอี้อีก 9 ตำแหน่งแล้วก็ยังมีรัฐมนตรีที่ถูกปรับออกอีกประมาณ 5 ตำแหน่งนะครับโดยวันนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ออกมายอมรับครั้งแรกนะครับว่าได้มีการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอออกมาปฏิเสธหลายครั้งครับว่าจะยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีในเร็วๆนี้นะครับโดยรัฐมนตรีที่มีการปรับเปลี่ยนรวมทั้งหมด 10 กระทรวงก็คือกระทรวงคมนาคมกระทรวงพลังงานกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงวัฒนธรรมรวมทั้งตำแหน่งของรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ โดยโผที่มีการโยกย้ายครั้งนี้ตำแหน่งที่น่าสนใจก็คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับคาดว่าจะเป็นรัฐมนตรีคมนาคม คุณประเสริฐจันทรรวงทองคาดว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมพลเอกพฤทธิ์สุวรรณทัศน์นะครับคาดว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณพงศักดิ์รักทพงษ์ไพศาลคาดว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีพลังงานคุณประเสริฐบุญชัยสุขนะครับคาดว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณณัฐวุฒิสายเกลือนะครับเปลี่ยนจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะครับเปลี่ยนจากรัฐมนตรีคมนาคมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยพลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมีชื่อที่น่าสนใจคือคุณประชาประสบดีสสสมุทรปราการเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย มีชื่อของคุณยุคน ลิ้มแหลมทองเป็นรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์คุณสิริวัฒน์ขจรประสาทเปลี่ยนจากรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์มาเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรมีชื่อของคุณพงเทพเทพกาญจนากลุ่มบ้านเลขที่111เป็นรองนายกรัฐมนตรีควบกับรัฐมนตรีศึกษาธิการ มีชื่อของคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ ส่วนคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้นั่งควบเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีส่วนคุณประสบสุรัสวดีนะครับก็มีข่าวว่าจะพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปเป็นรองนายกรัฐมนตรี มีชื่อคนนอกอย่างหมอประดิษฐ์สินทวนรงค์นะครับขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขมีชื่อของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข คุณวรวัฒน์เอื้อพิญญากุลพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกมาเป็นรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลนะครับก็มีชื่อของคุณสนธยาคุณปลื้มพรรคพลังชนมาเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมคุณวราเทพรัตนากรกลุ่มบ้านเลขที่111ก็เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณสันสนีนาคพงศ์กลุ่มบ้านเลขที่111จากโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มาเป็น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ22ตำแหน่งมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรี13คนสลับเก้าอี้9คนแล้วก็มีรัฐมนตรีหน้าใหม่ เข้ามาทำงานถึง8คนนะครับ โดยมีรัฐมนตรีที่อยู่ในตำแหน่งอย่างเหนียวแน่นก็คือคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีคลัง คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ก็ยังเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ก็ยังเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็คุณเฉลิมก็ยังเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงครับแต่วันนี้มีข่าวว่าคุณสานิตเทียนทองอาจจะพ้นจากเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแต่ว่าแกนนำกลุ่มวังน้ำเย็นผู้เฒ่าสนอเทียนทองนะครับก็ออกมาบอกว่าไม่เชื่อว่าจะมีการปรับคุณสานิตออกนะครับเพราะว่ายังทำงานได้ดีแล้วก็เชื่อว่าจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปครับ ในการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้มีชื่อของหมอประดิษฐ์สินทวนรงค์นะครับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขมีรายงานข่าวเข้ามาในกระทรวงสาธารณสุขครับว่ามีการวางตัวคุณหมอประสิทธิ์เข้ามาทำงานในกระทรวงตั้งแต่ต้นเพื่อที่จะมาต่อยอดนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะหลักนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคที่รัฐบาลนี้เตรียมจะเดินหน้าและก็ที่สำคัญครับเป็นคนที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ไว้วางใจได้มากที่สุดครับโดยมีรายงานข่าวจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่า นายแพทย์ประดิษฐ์นะครับที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขค่อนข้างที่จะสนิทสนมกับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็ถือเป็นกุนซือคนรู้ใจของนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นมือขวาที่คอยให้คำปรึกษาหารือมากที่สุดคนหนึ่งที่ผ่านมามีการคาดหมายกันนะครับว่าคุณหมอประดิษฐ์เนี่ยจะได้นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ เพราะเป็นที่รับรู้ของข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข โดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ส่งคุณหมอประดิษฐ์เข้ามาเรียนรู้งานสาธารณสุขตั้งแต่เริ่มต้นโดยบทบาทที่ชัดเจนก็คือการผลักดันให้เกิดการต่อยอดระบบหลักประกันสุขภาพโดยคุณหมอประดิษฐ์ก็มานั่งเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในบอร์ดสปสช.ที่เดิมเนี่ยครับจะเป็นสายแพทย์ชนบทในเครือข่ายของคุณหมอประเวศวสี จนเกิดการเคลื่อนไหวใหญ่ขององค์กรพัฒนาเอกชนคัดค้านการเข้ามาลวงลูกของรัฐมนตรีนะครับแต่สุดท้ายเสียงคัดค้านก็อ่อนลงแล้วก็ฝ่ายการเมืองเนี่ยสามารถที่จะส่งคนของตัวเองเข้ามายึดกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้ถึง2คนก็คือคุณหมอประดิษฐ์คนนี้คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์แผนไทยแล้วก็มีดร.คณิตแสงสุพรรณนะครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเงิน ซึ่งมีข่าวมีคราวนะครับในกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสนิทสนมกันนะครับโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยมักจะมาหารือกับคุณหมอประดิษฐ์เป็นการส่วนตัวประจำแล้วคุณหมอประดิษฐ์เองเนี่ยนอกจากจะเป็นบอร์ดในสปสช.แล้ว ยังทำธุรกิจตกแต่งบ้านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเด็ดคอมมาร์ทจำกัดบริษัท J&W Development จำกัด และอยู่ในกลุ่มเดียวกับคุณเศรษฐาทวีสินแต่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ให้ความไว้วางใจหมอประดิษฐ์การปรับครม.ครั้งนี้จึงหยิบชื่อของหมอประดิษฐ์มาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขครับ การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้สังคมคาดหมายครับว่าโฉมหน้าหรือว่าหน้าตาของครม.จะสะสวยเหมือนกับนายกรัฐมนตรีหลังจากที่มีโผบัญชีรายชื่อออกมาแล้ว 22 รายใครจะมาจากสายไหนใครเป็นเด็กของใครติดตามได้จากวิเคราะห์ข่าวร้อนวันนี้ครับ แน่นอนครับว่าการจัดโผคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ 3 ครั้งนี้ยังอยู่ในมือของ3พี่น้องตระกูลชินวัตรไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดของคุณทักษิณชินวัตรคนใกล้ชิดของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็คนใกล้ชิดของเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการวิ่งเต้นกันจนฝุ่นตลบภายในพรรคเพื่อไทยแม้ว่าก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีจะออกมายืนยันครับว่าจะยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีแต่แน่นอนแล้วสุดท้ายนายกรัฐมนตรีก็ตัดสินใจเพื่อที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคเพื่อไทยและก็ที่สำคัญครับการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้เป็นการวางยุทธศาสตร์สำคัญครับเพื่อที่จะซักซ้อมก่อนที่จะมีการปรับ ปรับรัฐมนตรีนะครับก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งเกมนี้แน่นอนครับว่ารัฐบาลเองดูเหมือนว่าไม่ได้เกรงกลัวการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคฝ่ายค้านเพราะว่ารัฐมนตรีที่อยู่ในเป้าจะถูกอภิปรายก็ยังนั่งอยู่ในเก้าอี้เดิมนะครับแน่นอนครับว่าการปรับครม.ครั้งนี้เป็นการเอากลุ่มก้อนทางการเมืองที่เป็นสายใกล้ชิดของตระกูลชินวัตรเข้ามาทำงานนะครับปรากฏว่าชื่อชั้นของครม.ทั้ง 22 คนเป็นคนใกล้ชิดของนายใหญ่ต่างแดนมากที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณพลตำรวจโทชัดกุลดิลกที่สำคัญมีชื่อของคุณประชาประสบดีคนนี้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยซึ่งถือว่าเป็นสายตรงนายใหญ่ตามสัญญาใจที่มีการตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับแต่ที่น่าสนใจมากคือมีชื่อของคุณพงศักดิ์รักทพงษ์ไพศาลเข้ามาเป็นรัฐมนตรีพลังงานซึ่งถือว่าคนนี้เป็นตัวแทนกลุ่มทุนแล้วก็เป็นกุนซือของคุณทักษิณด้วยแล้วที่สำคัญครับ คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลคนนี้เหนือความคาดหมายครับได้นั่งควบรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยแน่นอนครับว่าภารกิจก็ยังอยู่ที่เป้าประสงค์ของนายใหญ่ในการที่จะต้องการเดินทางกลับประเทศนะครับส่วนโควต้าของคุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ยมีชื่อชั้นที่น่าสนใจก็คือคุณประดิษฐ์สินทวนรงค์นะครับขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขคนนี้เป็นตัวแทนกลุ่มทุนเป็นตัวแทนกลุ่มทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ที่เคยทำงานร่วมกับคุณยิ่งลักษณ์มาก่อนเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสายตรงแล้วก็เป็นสายใกล้ชิดคุณยิ่งลักษณ์นะครับเพราะฉะนั้นภาพของการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้แน่นอนครับว่าหน้าตาสังคมอาจจะยอมรับได้ในระดับหนึ่งเพราะว่ามีคนนอกหลายคนที่เข้ามาแล้วมีความรู้ความสามารถเพื่อที่จะกระชากเรตติ้งของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ให้ดูสวยขึ้นสมกับหน้าตาของนายกรัฐมนตรีเพราะว่าสังคมต่างก็คาดหวังครับว่ารัฐบาลชุดนี้จะสามารถแก้ปัญหาประเทศแต่เป็นการมองเกมในระยะยาวครับว่าการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้เป็นบทพิสูจน์ครับว่าคุณยิ่งลักษณ์เองต้องการที่จะพิสูจน์ให้คนไทยเห็นว่าเธอยังสามารถที่จะตัดสินใจในการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้โดยไม่ได้มีพี่ชายหนุนหลังแต่ว่าเมื่อมองภาพรวมของการเดินทางไปพบนายใหญ่ในต่างประเทศก็รู้แล้วครับว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังของการจัดคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ครับ ในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ครับจะมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มพิทักษ์สยามเพื่อที่จะรวมตัวกันของภาคประชาชนในการขับไล่รัฐบาลโดยมีการนำคนสำคัญเป็นเสอ้ายพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์วันนี้ทีมข่าวของ Nation Channel นะครับคุณเสถียรวิริยพันธ์พงษาได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเสอ้ายถึงเป้าหมายของการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้ไปติดตามจากสัมภาษณ์พิเศษครับ
หวังว่าการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลจะมาจากการยึดอำนาจ
ถูกต้อง
อาจจะเป็นไปได้ ยังเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นได้นะ
ครับแต่ว่าคราวนี้เราจะทำยึดอำนาจโดยประชาชน
ทำยังไงฮะ
ก็นี่ไงฮะถึงได้ทำไมถึงต้องอยากได้คนเป็นล้านล้านคน ถ้าคน 2-3 หมื่นนี่มันทำอะไรไม่ได้
ยึดอำนาจโดยประชาชน
ถูกต้อง เราจะเดินไปบอก คณะผู้บริหารหรือรัฐบาลว่าวันนี้คนล้านคน2 ล้านคน800,000 คนเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยนะที่จะให้ท่านบริหารบ้านเมืองต่อไปท่านออกไปท่านต้องออกไปครับ แต่ถ้าเป็น 2-3 หมื่นเขาบอกฉันไม่ออกแล้วอย่างนี้
ต้องได้ล้านคน
หรือล้านคนก็บอกไม่ออก ใช่ไหมเราก็ต้องมีมาตรการต่อไป
แต่คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยถ้าทหารยึดอำนาจอีกเนี่ยบ้านเมืองจะถอยหลังลงคลองไปอีกยาวนานเลย
อ๋อนั่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่พูดกันไปเอง ผมว่านะพูดกันไปเอง ครับ
แต่มันเป็นเผด็จการซึ่งนานาชาติเขาไม่ยอมรับนะฮะ
ไม่จริง พม่าเขายอมรับไหมพม่า แล้วเขาอยู่ได้ไหมบ้านเมืองเขาก็ เจริญ ทรัพยากรเขายังไม่ถูกเอาไปใช้เนี่ยเลยตอนนี้นะ เจริญเนี่ยเจริญยังไงใครเจริญ มันต้องพิจารณาด้วยราษฎรเขาเจริญไหม
อืม
หรือตัวนายเจริญ
อืมอืม
ท่านเจริญไหมทุกวันเนี่ยครับ
อืมมาถึงถ้ายึดอำนาจ
ครับแล้วทำให้ดี โดยประชาชนเนี่ยมันน่าจะดีมันน่าจะดี
กรณี19 กันยา49คนก็บอกโอ้โหนี่ล้มเหลวเพราะว่ายึดมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
คือมันไม่ใช่นี่พอยึดอำนาจได้ 7-8 วันก็ตั้งรัฐบาลแล้วไม่ใช่มันต้องมีคณะปฏิวัติต่อไปสักระยะหนึ่ง
ครับ
เพื่อทำอะไรที่ตัวเห็นว่าไม่ดีให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วถึงจะปล่อยให้มีการ จัดตั้งรัฐบาลจะโดยอะไรก็แล้วแต่ครับ
คือทหารต้องคุมอำนาจสักช่วงหนึ่งก่อน
สักระยะหนึ่งครับ
ระยะหนึ่งนี่คือประมาณ
ก็แล้วแต่ความเหมาะสมบอกไม่ได้ว่า
แล้วจะต้องทำอะไรบ้างฮะต้องกว่า
ก็ดูแล กฎกติกาอย่าให้มันหยุมหยิมจนทำอะไรไม่ได้นะบ้านเมืองก็ไปไม่ได้หาคนดีมา
อ่า
ดูแลเป็นตัวอย่าง
อ่า
ผมยิ่งถามว่านักการเมืองทุกวันนี้ท่านลองชี้ให้ผมดูสักคนที่ว่าใคร ที่ ทำให้ประเทศเจริญบ้างไหนลองชี้มาเลย ไม่มีใช่ไหมท่านชี้ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ครับ
แต่นานาชาติอาจจะมองโอ้โหเนี่ยล้าหลังแล้วเผด็จการทหาร
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่
มาคุมประเทศมันไม่ใช่
แล้วทุกวันนี้เผด็จการไหมทางรัฐสภาไหม เผด็จการไหม เขาจะเอาอะไรเขาก็ได้
แต่ก็มาจากการเลือกตั้งไหมฮะ
แต่เลือกตั้งเนี่ยแล้วเลือกมายังไงเลือกจากการซื้อเสียงไหมเรื่องจากการเปลี่ยนหีบบัตรมาไหม เรื่องจากอามิสสินจ้างไหม ก็เป็นไม่ได้ คือ นักการเมืองสอนให้เรารู้ว่า ประชาธิปไตยต้องเลือกตั้งไม่ใช่ไม่ใช่
แต่อย่างน้อยก็มีส่วนร่วมมากกว่าเอาทหารมายึดอำนาจเลย
ก็ระยะหนึ่งอ่ะก็ระยะหนึ่งอ่ะก็ทำให้มันดีให้มันบ้าน คือบ้านท่านรกรุงรังเหลือเกินวันนี้สายไฟระโยงระยางไปหมดนะน้ำคำก็เหม็นนะ
อืม
หญ้าก็รกรุงรังต้องตัดต้องทำให้เรียบร้อยแล้วหาคนมาตัดมาทำนี่ให้มันดี
อืม
ให้เป็นแบบอย่าง
หาคนดี
หาคนดี
ซึ่งไม่ได้มาจากสภา
ก็แล้วแต่ก็อาจจะเรียกสภาก็ได้ประชาชนนะเลือกก็คณะที่ทำเนี่ยร่วมมือกันที่ดูที่ว่าจะเป็นยังไงได้ ครับ
แล้วถ้าหากว่าทั่วโลกนานาชาติเขาคว่ำบาตรประเทศไทยนี่เราเสียหายไหมฮะ
ไม่มี ผม ไม่เชื่อว่าจะมีการคว่ำบาตร ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ นี่เป็นปรัชญาของนักการเมืองเพื่อพูดเข้าไว้พูดเข้าไว้ครับ ผมยังเคยพูด กับ น้องๆนะคุยกันเล่นทหารนะบอกว่า เขามีเงินแล้วเขาได้อำนาจรัฐแล้วพวกเจ้ามีปืนแล้วเจ้าไม่อยากได้อำนาจรัฐบ้างเหรอ นะผมก็พูด
ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นประเด็นข่าวร้อนที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้นะครับส่วนประเด็นข่าวร้อนทางด้านเศรษฐกิจมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจไปติดตามพร้อมกับคุณเทพกิจเลยครับ
แม้ว่าการประมูล 3G ผ่านไปแล้วเกือบจะ 10 วันเต็มๆนะครับแต่ทำไปทำมาเรื่องของการเดินหน้ายังคงต้องลุ้นกันนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับมติของที่ประชุมปปช.วันนี้ก็สรุปแล้วว่าจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวนเรื่องของการประมูล 3G นะครับหลังพิจารณาคำร้องของคณะกรรมาธิการตรวจสอบทุจริตของวุฒิสภาแล้วนะครับที่มีการต้องข้อสงสัยว่าการประมูล 3G วันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับผิดกับพรบของการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐตามมาตรา 14 หรือไม่นะครับ โดยทางคณะกรรมาธิการตรวจสอบการทุจริตของวุฒิสภาก็มีการยกประเด็นขึ้นมาหลักๆมี 2 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือการยกประเด็นว่าในวันประมูลจริงๆไม่ได้มีการแข่งขันราคาเต็มที่ขณะที่อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีการตั้งข้อสงสัยไปถึงคณะกรรมการของบอร์ดโทรคมนาคมที่มีการเร่งรัดมติรับรองการประมูลอย่างผิดปกตินะครับก็ถือว่าเร็วเกินไป ท้ายที่สุดครับที่ประชุมปปช.วันนี้ก็มีการมอบหมายให้นายภักดีโพธิสิริและก็นายใจเด็ดพรชยาเป็นประธานคณะอนุกรรมการไต่สวน ก็คาดว่าจะมีการเสนอรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิที่จะเข้าร่วมเป็นคณะอนุกรรมการภายในสัปดาห์หน้านะครับนี่จะมีการเดินหน้าในการไต่สวนต่อไป ขณะที่ในมุมของอดีตกรรมการปปช.เมธีคองแก้วนะครับบอกว่า ปกติแล้วถ้าหากว่าการประมูลอะไรก็ตามเกิดขึ้นถ้าเจ้าหน้าที่เห็นพฤติกรรมว่าอาจจะส่อการผิดพรบหัวประมูลต้องสั่งหยุดการประมูลทันทีนะครับแต่อันนี้ทำไปทำมาก็ยังคงมีการเดินหน้าแล้วก็มีการรับรองการประมูลไปอีกจริงๆแล้วคุณเมธีบอกว่าตามพรบของหัวประมูลเนี่ยมีลักษณะพิเศษก็คือ นอกจากมีการลงโทษเจ้าที่รัฐทางอาญาแล้วนะครับถ้าหากว่าสืบทราบว่า มีการ สอบไปในทางการฮั้วประมูลเนี่ย ยังสามารถลงโทษภาคเอกชนผ่านพนักงานสอบสวนได้อีกด้วยนะครับก็คือจะใช้ช่องทางว่าให้พนักงานสอบสวนฟ้องร้องแทนนะครับอันนี้ก็เป็นในมุมของอดีตกรรมการปปช. ขณะที่ในมุมของคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องของการทุจริตแล้วก็การเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภาก็บอกนะครับว่าถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับวันพรุ่งนี้จะมีการส่งเรื่องถึง ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับเพื่อให้ฟ้องร้องแทนเพื่อให้ยับยั้งผลการรับรองการประมูล 3G ซึ่งถ้าหากว่าพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆไม่ทันจริงๆนะครับก็บอกว่าจะไปส่งเอาวันจันทร์หน้านะครับ ส่วนในมุมของกสทช.นะครับหลังจากที่มีหลายมุมเหลือเกินนะครับที่จะมาตรวจสอบมาไต่สวนเรื่องของการประมูลเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาวันนี้ทางเลขาธิการกสทช.ฐากร ตัณฑสิทธิ์ก็บอกนะครับว่าแม้ว่าจะมีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวนเรื่องของการประมูลก็จริงก็ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นอะไรนะครับ น่าถือว่าเป็นเรื่องปกติของการตรวจสอบแต่ในส่วนของกสทช.เองก็จะเดินตามขบวนการขั้นตอนการตรวจสอบต่อไปนะครับ โดยตอนนี้ได้มีการทาบทามอัยการแล้วก็ตัวแทนจากสำนักนายกเข้าร่วมด้วยนะครับคาดว่าภายในวันพรุ่งนี้จะสรุปรายชื่อได้ทั้งหมด ซึ่งคณะทำงานที่ว่านี้ก็จะปฏิบัติงานได้ในสัปดาห์หน้านะครับโดยมีการตรวจสอบพฤติกรรมการประมูล ก็คาดว่าถ้าหากว่านับจากวันที่ได้รายชื่อและฟอร์มทีมขึ้นมาแล้วจะใช้เวลาอีกประมาณ 15 วันในการตรวจสอบจากนั้นนะครับสำนักงานกสทช.ก็จะนำข้อมูลไปประกอบการพิจารณาการออกอนุญาต 3G ต่อไปนะครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของการเดินหน้า 3G นี่ละที่ดูแล้วก็ยังมารุมมาตุ้มอยู่นะฮะไม่รู้ว่าท้ายที่สุดจะเป็นยังไงต่อไปครับนี่ก็คือประเด็นทั้งหมดทางด้านเศรษฐกิจนะครับสำหรับช่วงนี้กลับไปที่คุณบัญชาอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับคุณเทพกิจครับทั้งหมดก็คือประเด็นข่าวร้อนที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามลุยข่าวร้อนได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 5 ทุ่มตรงครับแล้วคุณจะไม่ตกข่าวสำคัญสำหรับวันนี้เราสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ